Corolla Cross เข้าใหม่คันนี้ผมขอนิยามไว้เลยนะครับ โคตรจะสวยโคตรจะคุ้มเพราะว่าราคาแค่ 599,000 เท่านั้นพี่ๆ ที่สำคัญเป็นปี 21 ซะด้วยเป็นตัว 1.8 สปอร์ต เจ้าของเดิมเขาใช้มาดีมาก อันนี้คือสภาพแบบแรกเข้าเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ราคาพอ 599,000 เท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ10,000นะพี่ๆ ถูกมาก ๆ เลยคันนี้ไมล์117,000นะ ใช้ไปแค่ 4 ปี แต่ว่าราคาลดลงจากป้ายแดงถึง 400,000 บาทเลยครับพี่ๆ คุ้มมาก ๆ เลยนะคันนี้ รายละเอียดคลิปเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันให้จบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวโครงสร้างสภาพรถ เหมือนที่พี่มาชมรถด้วยตัวเองที่เพชรยนต์เลยนะครับ สวัสดีครับ FC ทุกๆ คนพี่ๆ ทุกๆ ท่านที่สนใจ Corolla Cross คันนี้นี่คือราคาดีที่สุดเลยนะ ผมเลยหยิบมารีวิว ผมขาวตี๋ที่ปรึกษาของเพชรยนต์เดี๋ยวมารีวิวให้พี่ดูเอง ใครที่ดูรถมือสองไม่เป็น เดี๋ยวผมพาดูเลยว่าต้องดูมุมไหนจุดไหนนะ และว่ารถคันนี้ซื้อได้ไหม คุ้มไม่คุ้มและเหมาะสมสำหรับใคร ผมเพชรยนต์นะครับ เปิดมา 26 ปีแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่โซนช่าง โซนรถเข้ามาใหม่นะ รถเพิ่งเข้ามาเลยสภาพแรกเข้า เรายังไม่ได้ล้างหรืออะไรใด ๆ ทั้งสิ้น รถเข้ามาสวยๆ แบบนี้เลยนะพี่ๆ ผมอยากให้พี่ๆ ดูต้นน้ำ พี่จะได้เห็นว่ารถของเราเป็นรถเกรด A เข้ามาสวยจริง ๆ นะ คันนี้นี่คือสีนี่คือแทบไม่ต้องทำไม่ต้องเก็บงานเพิ่มเลย มาสวยๆ งามๆ แบบนี้เลย ผิวเปล่งประกายสะท้อนแสงผมชอบมากเลยคันนี้ ตัว 1.8 สปอร์ตนะ มาเรามารีวิวกันดีกว่า ไฟหน้าได้แบบ LED แบบโปรเจคเตอร์แล้วนะ ไฟส่องสว่างในเวลากลางวันแบบ LED ด้วยนะ Crystalize ไฟตัดหมอกคู่หน้าเขาก็มีให้แล้วนะครับ สวยมากๆ คันนี้พี่ไฟตรงไฟตัดหมอกนะ ไม่มีสีเหลืองไม่มีอะไรเลย ตรงนี้มีสีถลอกนิดหน่อยตามการใช้งานแต่เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะ เราต้องดูนะครับ ตรงกระโปรงรถสันเหลี่ยมนะเหลี่ยมสันโทษทียังคมอยู่เลย สีเท่ากันหมดนะ เรารับประกันไม่มีกลับสีมานะ ทุกอย่างเดิมจากโรงงาน กระจกข้างนะ มีไฟ LED เปิดปิดพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว มาเรามาดูล้อแม็กกันดีกว่าได้ยางแบบดันลอปนะ สีล้อแม็กสีเทาดำนะ 17 นิ้ว คือยังมีคราบฝุ่นอยู่เลย แต่ผมอยากให้พี่เห็นคราบฝุ่นที่ซุ้มล้อนะ ตรงเบ้าโช้คเพราะผมอยากจะบอกพี่ว่าตรงนี้มันไม่มีคราบน้ำมันเลย ไม่มีรอยรั่วซึมใด ๆ ทั้งสิ้น สบายใจได้นะพี่ๆนะ มาเรามาดูชมต่อกันดีกว่าครับพี่ๆ คืออันนี้คือได้เป็นแบบ ตัว Engine แบบ Push Start ด้วยแล้วนะพวงมาลัยไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว ใช้ได้สะดวกมากๆกล้องถอยเขามีให้ด้วยเซ็นเซอร์หลังมีให้นะ กล้องก็จะได้กล้องใหญ่ๆแบบนี้เลยเชื่อมต่อกับบลูทูธ Android Auto Apple CarPlay ได้ พี่ๆดูหนังสิครับเบาะหนังนี่คือแบบแทบจะสภาพนางฟ้าเลยนะ คือข้างบนอ่ะจุดบกพร่องตรงไหนมีผมบอกนะข้างบนมีรอยยันรอยเจิมนิดนึง แต่เดี๋ยวผมไปจัดการให้พี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะ คุ้มมากๆคันนี้เดี๋ยวถ้าผมเก็บสภาพปรับสภาพเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผม ส่งรูปให้พี่ดูนะและใครที่ตัดสินใจได้ โทรมาเลย 062-415-5558 ผมรับประกันว่ารถคันนี้ไม่อยู่นานชัวร์นะราคา 599,000 นะน็อตนะครับเสา A เราต้องดูน็อตไม่เคยมีขันไขขยับใดๆทั้งสิ้นนะ ข่าวตีเช็คให้แล้วแบบถี่ถ้วนหรือถ้าพี่ๆคนไหน อยากชมรูปส่วนไหนเพิ่มเติมนะอยู่ต่างจังหวัด ยังไม่มั่นใจ นะครับผมทักไลน์มาเลย JAME 432แต่ต้องรบกวนพี่แคปรูปรถมาให้ด้วยที่สนใจเพราะว่าวันหนึ่ง ผมรีวิวรถเยอะมากเลยนะเป็น 10-20 คันเลย ผมไม่รู้หรอกว่าพี่สนใจรถคันไหนถ้าพี่ส่งมาก่อนมันก็จะช่วยผมนะครับในการแนะนำอะไรประมาณนี้นี่นะครับกระจกโรงงานเดิมจากโตโยต้านะไม่เคยเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีแล้ว ใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพเบาะข้างหลังนี่ก็คือสวยมากๆเลยนะ แทบไม่เหมือนไมล์ 110,000 เลยนะเจ้าของเก่าดูแลดีผมยอมรับ มี ISOFIX อะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะพี่ๆมาเรามาดูซุ้มล้อกันตรงนี้คือแทบ สวยอะคือสภาพสวยระบบกระจายแรงเบรกก็มีนะแบบ EBD ระบบเสริมแรงเบรกแบบ BA นะ เบรกป้องกันล็อก ABS มีให้หมดแล้วพี่ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยข้างหลังนะครับ ก็จะมี RCTA ระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลังนะ มาเรามาดูดีกว่าด้านหลังมาข้างบนก่อนดูด้านหลังดูข้างบนก่อน ข้างบนตรงนี้มีรอยนิดหน่อยนะแต่น่าจะเป็นรอยสติกเกอร์นะเจ้าของเก่าไม่รู้เขาติดอะไรมา มีครีบฉลามแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขัดสีให้นะ สภาพมาถือว่าดีไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม นะมีแต่เศษฝุ่นส่วนใหญ่นะ ผมว่าคันนี้สวยใช้ได้เลยนะเจ้าของเก่าน่าจะอยู่อุทัยธานีนะ กระจกนะครับได้เป็นแบบ part เดิมนะคือเราต้องดูนะว่ากระจกข้างหลัง เขาเปลี่ยนมาไหมคือพี่ซื้อรถมือสองทั้งที่อ่ะ อยากให้พี่ซื้อกับคนที่พี่เชื่อใจได้ดีกว่าแล้วก็ซื้อรถมือสองอยากให้นึกถึงเพชรยนต์เพราะว่า เรามีบริการตรวจ274จุดนะพี่ จาก มาตรฐานของเยอรมนีนะพี่ ตรวจ 274 จุดเลย แล้วมีใบ cer ให้ด้วย เปิดนะครับ ก็จะเป็นแบบใช้มือเปิดแบบ manual ถ้าเป็นตัว Hybrid Premium มันถึงจะเปิดปิดระบบไฟฟ้าได้นะครับผม ตัว Hybrid Premium ผมก็มีนะ ใครอยากได้เดี๋ยวผมแนะนำนะ แต่ราคาก็จะเพิ่มไป ประมาณ100,000เลยอะ ราคามัน 699,000 นะ ราคาอันนี้คือแบบถือว่าน่ารักมากๆน็อตนะครับไม่มีขันไขขยับอะไรใดทั้งสิ้น แต่แบบเนี่ยดูดิสภาพแรกเข้าก็มีแบบขี้นกอะไรประมาณเนี้ย ถาดรองเขาก็มีให้หมดแล้วนะ สภาพนี่คือใหม่สุดๆเลย มาเรามาดูไฟทับทิมดีกว่า ไฟทับทิมนะครับ ต้องเป็นจากโรงงานโคโยโตะแบบนี้เลย ไฟทับทิมเดิมนะพี่ๆน็อตตรงกระบอกโช้คไม่มีขันไขหรือขยับอะไรใดๆทั้งสิ้น ตรงตะเข็บเม็ดอาร์คนะ เดิมทั้งคันครับพี่ๆนะ คือผมก็ อยากเวลาซื้อเราซื้อรถทั้งคันแล้วอะเราก็ซื้อที่มันโอเคไปเลยดีกว่า รถที่คุณภาพดีไปเลยดีกว่า เพราะลูกเรานั่งนะ แฟนเรานั่งนะ ซื้อเราใช้นานๆไปดีกว่า10 ปี บางคนนะครับก็ชอบเอาราคามายันผมว่า คุณขาวตี๋คุณขาวตี๋เพชรยนต์ทำไมขายรถแพงกว่าที่อื่นสักหมื่นสองหมื่น พี่ครับเพราะเราซื้อรถมาแพงนะ เราก็เลยขายแพง แต่ว่าผมอะอยากให้พี่มาดูรถสภาพแรกเข้าของเรามันเกรด A จริง ๆ นะ พี่ลองไปเต็นท์อื่นดูก็ได้นะ ไม่ว่ากันแต่พี่ลอง สอบถามเขานะว่า เอ้ย พาไปดูข้างหลังหน่อย โซนช่างหน่อยว่ารถแรกเข้าเป็นยังไง ผมรับประกันว่าเพชรยนต์น่ะ ถึงอาจจะไม่ใช่ราคาที่ถูกที่สุด แต่ว่า เมื่อเปรียบเทียบกับคุณภาพรถแล้ว พี่คุ้มค่าที่สุดนะ ถ้าซื้อกับผมนะครับ โตโยต้านะ กระจกเดิมจากโรงงานเลยมาเดี๋ยวเปิดดีกว่า สวยงามมากๆเลยนะล้อนี่คือไม่มี รอยเบียดกับฟุตบาท ไม่มีรอยขูดเขียดอะไรเลยนะ สภาพดีสุดๆเลย นะเจ้าของเก่าเราดูได้ไงว่าเขาดูแลดี นี่นะครับ Book of Service เขาก็มีประวัติศูนย์มีครบถามผมได้เดี๋ยวผมส่งไฟล์ให้พี่ดูนะ รถของเรามีที่มาที่ไปนะพี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เราเปิดมา 26 ปีแล้ว เราไม่ทำให้ชื่อเสียงเราเสื่อมเสียหรอกนะ เราคัดแต่รถเกรด A ครับพี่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 ดู คือถ้าสมมติรถมันแตกตากแดดมาคอนโซลตรงนี้มันจะสีซีดหมดเลย แต่สีตรงนี้นี่คือแบบ ไม่ซีดอะเข้มอยู่ สวยงามมากเนี่ย ผมพาให้ดูทุกจุดเลยนะ นี่คือถ้าพี่อยากสงสัยว่าหาดใหญ่ มีน้ำท่วมใช่ไหมผมส่งกำลังใจให้นะครับ อยากให้ฟื้นฟูได้เร็วๆ แต่ว่ามันก็ อาจจะมีรถจมน้ำมาขายแต่รถมือสองเต็นท์อื่นๆนะคือเราดูยังไงเราต้องดูพวกนี้ คือถ้ามันแบบเป็นขุยๆหรือว่า มีรอยคราบน้ำอะไรเงี้ย คือเราต้องสันนิษฐานเลยอาจจะเป็นรถจมน้ำไหมแต่ว่า รถตรงนี้นะ สภาพเดิมนะ แล้วก็ตรงเนี้ยจุดยึดเบาะ ตรงนี้นะ ถ้าถอดออกมานะ มันจะขึ้นสนิมเลยถ้ารถเคยจมน้ำนะพี่ๆรถเคยจมน้ำเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดเดียวที่ไม่เคลือบ ใครที่สนใจรถคันนี้ ทักมาเลย 062 415 5558 เบอร์ผมอยู่ขวามือล่างของคลิปเดี๋ยวผมขาวตี๋ดูแลเองตั้งแต่ จัดไฟแนนซ์จนถึงส่งมอบรถนะครับ ดอกเบี้ยคันนี้เริ่ม 2.69% ที่ 4 ปีนะแต่ถ้า พี่เครดิตดีจ่ายต้นงวดดันให้ต่ำกว่านี้ได้ 2.49 ก็ไปได้นะครับพี่ๆที่สำคัญเลยผมอยากจะแจ้งว่าตอนออกรถอ่ะพี่แค่เอาบัตรประชาชนมาใบเดียวพอนะ เดี๋ยวพวกแบบของเหลวของรถอ่ะการเปลี่ยนถ่ายของเหลวพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เดี๋ยวผมจัดการให้เองพี่ลมยางนะช่วงล่างเดี๋ยวเราตรวจเช็คเองเพราะว่า เพชรยนต์เราก็เปิดไทยพลัสด้วยนะครับที่สุวินทวงศ์46ได้มาตรฐานไทยพลัสเลยพี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยผมจัดการ ให้หมดเลยแต่วันนี้แค่อยากให้ มาดูสภาพแรกเข้ามันได้แบบนี้จริงๆนะเดี๋ยวห้องเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันต่อดีกว่าโอเคเราก็ได้พามาดูห้องเครื่องของน้อง Corolla Cross 1.8 Sport คันนี้แล้ว มาเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องดีกว่าห้องเครื่องที่ดีอันนี้คือขนาด เจ้าของเก่ายังไม่เคยทำสปาหรือแบบทำความสะอาดเลยห้องเครื่องยังใหม่อยู่เลย ไม่มีคราบน้ำมันรั่วหรืออะไรนะแบตเดี๋ยวเราเช็คให้เองว่าใช้ได้ไหมเสื่อมสภาพไหมไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ เรามาดูดีกว่าหัวน็อตนะพี่นะ นี่คือไม่มีรอยขันไขขยับอะไรใดๆทั้งสิ้นรับประกันรถโครงสร้างเดิมนะพี่ๆคานนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว และคือเราต้องดูตรงเนี่ยโครงสร้างหลักด้วยพวกแบบ โช้คอะไรประมาณนี้มันจะมีจุดเม็ดอาร์คอยู่ใช่ปะจุดเม็ดอาร์คผมแจ้งทุกคลิปนะมันคือรอยเชื่อมต่อของหุ่นยนต์นะ ที่เชื่อม part ต่อ part นะคือมันสำคัญมากถ้ามีรอยกับสีอะไรใดๆพี่จะรู้เลยว่ารถอะมันตรงนั้นมันอาจจะชนแก้มชนอะไรมานะ แต่ซื้อรถกับผมไม่จำเป็นต้องดูรถเป็นเดี๋ยวผมพาพี่ไปดูเองนะแล้วก็ พาไปดูด้วยว่ารถเคยทำสีหรืออะไรมาไหมเนี่ย ตรงนี้มีคราบอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวผมก็โชว์ให้ครบนะแต่ก็ถือว่าใหม่สำหรับราคา 599,000 นะ น็อตนะครับไม่มีขันไขขยับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะเครื่องเป็นเบนซิน4สูบนะครับ สวยงามมากเลยข้างบนจุดระบายความร้อนนะ ไม่มีรอยกับสีอะไรใดๆอาจจะมีรอยนิดนึงตามการใช้งานแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะเดี๋ยวพอพี่ดูสภาพใหม่พี่จะงงเลย คลิปอื่นผมก็มีนะรีวิวรถสภาพเดิมๆมันสวยงามมากเลยนะ มาถึงจุดนี้แล้วผมอยากจะบอกให้พี่ฟังว่าอยากจะถามว่าพี่ๆคนไหน ชอบรถมือหนึ่งบ้างใครคนไหนชอบซื้อรถมือสองนะ สำหรับผม ผมไม่ว่าการจะซื้ออะไรก็ได้แต่ว่าสำหรับผมนะ ผมเป็นคนที่ชอบประหยัดเงินนะ และคือการที่ซื้อรถมือหนึ่งอ่ะ การซื้อมือแรกอ่ะพี่มันเจ็บอยู่แล้วมันเจ็บแบบ 3-4 แสนเลยอ่ะแต่ว่าถ้าซื้อรถมือสองอ่ะสมมติคันนี้ราคา 599,000 พี่ใช้ไป 2-3 ปี พี่ก็ยังขายได้ 450,000 แล้วก็ยังไม่เจ็บเหมือนเท่าซื้อรถมือหนึ่งอ่ะผมก็เลยแนะนำนะ สำหรับใครที่สนใจรถ สักคันอยากให้ลองมาดูรถมือสองก่อนเพราะว่า เราก็มีเต็นท์รถดีๆเหมือนกันอย่างเพชรยนต์นะที่ขายรถเกรด A แล้วก็มีบริการหลังการขายนะ ผมแนะนำเลยนะผมอยากดูแลพี่ๆและผมดีใจ ที่พี่ๆนะมาได้ซื้อรถกับผมผมดีใจเวลาเขาได้รถไปแล้วเขายิ้มแย้มได้ใช้ไปนานๆได้ประหยัดเงินนะ ขาวตี๋อาทิตย์นี้รบกวนให้พี่ๆกดไลค์ด้วยแล้วก็กด Subscribe พี่ๆจะได้มาดูรถสวยๆได้ทุกวันนะ แล้วขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะที่ดูมาถึงจุดนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ